ครับ พบกับ wangkham family ครับ วันนี้มาดูปลานะครับ ปลาที่ขึ้นมาจากบ่อจับได้เยอะเลยนะครับพี่น้อง จะเอาไว้ให้ยังก็ไม่ทอดบ่
ทอดค่ะ
ทอด โอ้โห ปลาในบ่อของเรานะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับนี่พี่น้อง ปลาตะเพียน โอ้ ตัวใหญ่ก็มี ตะเพียน ปลานิลนะครับพี่น้อง มีปลานวลจันทร์พร้อมเนาะ
จ้ะ มีทุกปลา
โอ้
ปลาบ่อธรรมชาติ
บ่อธรรมชาติ แต่ก็เลี้ยงอยู่ครับ ซื้อมาปล่อย แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงอาหารคักปานใด ปล่อยมันกินเองตามธรรมชาติ นึ่งแต่ละแซ่บนี่ปลาตะเพียนนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้โห สุดยอด นวลจันทร์ก็มีนะครับผม เบิดตอนนี้บ่แม่ ยังมีอีกวะ
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทอดกินไปแล้วส่วนหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้ย คักขนาดนี้ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ ว้าว ตะเพียน ว่าเป็น 2 ขีด 3 ขีดตัวนี้เนาะ
ประมาณนี้เลย
โอ้ ตัวนี้แฮงใหญ่ครับ จะตัดครึ่งไหม ตัวนี้ใหญ่แฮงเลยตัวนี้ พูดหาง เฉพาะส่วนหางซื่อๆ ครับนี่ ว้าว ตัวใหญ่ขนาดหนึ่ง โอ้ ใส่ดอกแค ปลาหมอใหญ่ก็มีครับ ปลาเข็งใหญ่ก็มี นึ่งแต่ละคักครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับเด้อ คุณนะ ผมจะได้กินนึ่งปลาแซ่บๆ แล้วเมื่อไหร่ ทอดปลาพร้อม บางทีๆ นะครับ ทอดกระดูกจังบ่หลาย ของแท้เลย
ได้หมด ทอดกรอบ
ทอดกรอบเนาะ
ถ้าไปนึ่งมันจะเป็นก้าง
ครับ นึ่งมันจะเป็นก้างบ่ ทอดกรอบเล่นบ่
จ้ะ ทอดกรอบ
ครับขนาดนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด ปลานิลขี้ขม เอาขี้ออกแล้ว โอ้ ยอดเยี่ยมเลยครับ ครับ ท่านกำลังเลี้ยวกันครับ <laughs> อบรมลูกอบรมหลานพี่น้องเอ้ย ให้เป็นคนดีนะครับผม ครับขนาด แม่สิเอาใส่ถุงบ่ครับ สิไปหมักบ่
สิได้หมักค่ะ
โอ้ ต่อไปเพิ่นก็สิหมักครับพี่น้อง สิปรุงหมักไว้ทอด อร่อยอร่อยให้เข้ากับเครื่องปรุงนะครับเนาะพี่น้อง เครื่องเทศต่างๆ ก็สิหอมแซ่บ เดี๋ยวจังมารอกินครับพี่น้อง แซ่บๆ เลย คักแท้ๆ ของแซ่บ ปลาสดๆ จากบ่อครับ บ่อพ่อตาผมครับพี่น้อง เตรียมงานครับ ตอนนี้เตรียมงานแต่งน้องสาวนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ใช่วันงานนะครับ เพิ่นก็เลยเอาปลามาเลี้ยงแขกเลี้ยงหยังก่อนนะครับ ปลาคักขนาดเลย สุดยอด น่ากิน สะออนพุ้นตัวใหญ่ปลา ครับ อีหลีพี่น้อง โอ้ย เพิ่นบ่ได้ให้อาหารพอปานใดครับ เพราะว่าเลี้ยงหมูไว้อยู่เทิง แต่ปลาเป็นปลากินพืชไม่ใหญ่ไว้ครับ พวกปลาตะเพียน ในการดีขนาด เจ้าครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาสดๆ ครับ เป็นตานึ่ง เป็นตาทอดครับ โอ้ย เป็นตาคักครับ สุดยอดนะครับ นึ่งทอดแซ่บๆ กินกับตำบักหุ่งครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ